เริ่มต้นด้วยข่าวดีนะคะในการเดินหน้าเศรษฐกิจไทยค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือหลังจากทรัมป์เองนะคะประกาศจะขึ้นกำแพงภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับจีนแล้วบ้านเราล่ะพร้อมขนาดไหนเมื่อวานนี้นะคะมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะโดยตัวท่านนายกเองนะคะคุณอิงแพทองธารชินวัตรมีการโพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่าเป็นการนั่งถกนั่งประชุมกันกับที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีประเด็นวันนี้น่าสนใจมากโดยมีการนำเสนอแผนการรับมือในด้านเศรษฐกิจต่อสถานการณ์การเมืองโลกที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะการชนะการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าไทยต้องมีมาตรการในการส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันได้อย่างไรรวมไปถึงที่ตั้งของไทยทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นจุดแข็งจึงควรจะนำเอาข้อได้เปรียบนี้มายกระดับให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการโลจิสติกในภูมิภาคเชื่อมโยงทั้งจากกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกออสเตรเลียและทางตะวันออกกลางยุโรปรวมไปถึงอเมริกาค่ะ
อืม ครับ
นอกจากนั้นนะคะนายกอิ๊งยังบอกอีกว่าการวางแผนตรงนี้จะช่วยให้สินค้าเกษตรของไทยสามารถส่งออกไปยังประเทศต่างๆได้อีกมากรวมถึงการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางอาหารเช่นฮาลาลได้อีกด้วยนะคะนี่คือข้อความที่โพสต์ไว้
อืม
ใน X ส่วนตัวของท่านนายกค่ะ